สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้เราจะมากินลาบขมครับคุณผู้ชม
ลาบ
วันนี้เรามีลาบวัวสดๆนะครับ ลาบเลือดเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีต้มขม และผมมีปลาดุกย่างด้วยพอดีผมอยากกินปลาดุกย่างมากเลย
ปลาดุกย่าง
วันนี้ก็เลยซื้อมากินกับลาบแล้วก็ต้มขมด้วยนะครับ ส่วนลาบในนนท์ขอมานะครับวันนี้มิกก็มาด้วยพอดีเลยนะครับ
ผมขอต้มอ่อมแล้วกันนะ
ก็มากินลาบกับต้มขมด้วยกัน แล้ววันนี้นี่ครับผมผักเรามีเยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น
ดินฟ้า
มะลินฟ้าเพกาหรือว่า
ปลาขี้กา
ผักขี้กา
ฝักขี้กานะครับผมแล้วก็มีผักเยอะมากเลยนะครับผมนี่
แตงผักตุ่มต้นหมา
ผักขะแยงครับคุณผู้ชมเขาบอกกับลาบอร่อยมาก อันนี้ผมก็ยังไม่เคยกินเลยนะ
เหมือนกัน
วันนี้เราจะมาลองกิน เนี่ยกลิ่นมันกลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
กลิ่นหอมนะ
ไม่ต้องพูดมากเสียเวลาครับผมลุย
นี่
ขอข้าวเหนียว1 กรัม
วาซาบิวาซาบิ
น้ำปลาพี่นั่นน่ะ
เอาตรงนี้นะผมกลัวดึงผักแล้วมันจะหล่น
ข้าวเหนียวครับลุยครับ จัดสิลาบอร่อยไหมวันนี้ ถ้ายังไม่ขมเรามีดีด้วย
ผมว่าต้องใส่อยู่แล้วอ่ะ
ใส่เนาะ
ใช่ต้องใส่อยู่แล้วผมว่า
ไม่ต้องชิมแล้วเนาะใส่เลยใช่ไหม
โอ้พี่เกมขอชิมก่อนขอชิมก่อน
ใส่เลยโอ้โห เอาใส่ครึ่งเดียวก็ได้ครึ่งเดียวก็ได้เขาไม่เขาไปกิน
ขอชิมก่อน
อันนี้ครึ่งเรา
ขมเกิน ใช่โอ้
นี่อันนี้ครึ่งผม
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหแบ่งให้ผม
กับนนท์ อ๋อ
นั่นแหละ
<laughs> เอาใส่ไปเถอะเสียโอ้
เฮ้ย
มา
ประเดิม
น้ำลายไหลแล้ว
นี่เลย
นี่ครับผมมาครับทุกคน
หิวจนสั่น
กินด้วยกันครับผม
มาเลย ลาบสดๆลาบเลือด
แซ่บ
มากครับ
ทำไมมันหวานอย่างนี้
เนื้อหวานเนาะ
<laughs>
เนื้อหวานมาก
เค็มนอน
เป็นไง
เอาให้ผมเลย
ชิมก่อน
ยอดหนึ่งยอด
เต็มเนี่ย
หอม
หอมอร่อยมากผักกระแยง นะ
ก็กลิ่นดีมาก
ใช่ เคยกินครั้งแรกครับคุณผู้ชมตกใจนิดนึง
พี่เกมคนละขั้วกับไอ้ตัวนี้เลย
อันนั้นหอมอันนั้นอะไรเป็นไง
<laughs> มันออกแบบอันนี้มันกลิ่นเหม็นใช่ไหมล่ะแต่เราว่าหอมเดี๋ยวนี้หอมของจริง
หอมมาก
ใช่
ปลาดุกย่างครับ นี่ ไปกินข้าวเหนียวกับปลาดุกย่างผมชอบ
คิดถึงบรรยากาศทุ่งนานะปลาดุกย่าง <laughs> นี่
ข้าวเหนียวมาน้อยแล้วมันเนี่ย
มันไปไหนลาบเราเยอะ
ชิมเบิ่ง เนื้อโอ้โห
ใส่ดีอีกหน่อยไหมพี่เกม
แต่ดีเหรอ
ไม่ค่อยขมนะ
ขม ชิมกัน
แต่ก็อร่อยอ่ะแซ่บเลย
พอแล้วมั้งเดี๋ยวไม่กินไม่ได้ขมไหม
ขมแล้วพี่เกม
ครับ
ลาบเลือดหม้อขนาดคุณผู้ชมมาครับผม นี่ ไง
อืม
อันนี้คือผัก กาดดำ
วาซาบิวาซาบิ
<laughs>
มันจะหอมหอม
ใช่
แล้วปลาดุกลงไปเกม
ปลาดุกย่าง
ขอหน่อยพี่เกมผมไม่ถึงอะ
มองไม่เห็นนะ <laughs> โอเค
ยกไปเลยมีตั้งหลายตัวมีตั้งสองตัว
ตัวใหญ่ด้วย
ผมชอบตรงพุงมันที่อุ้ยเนื้อเหลืองด้วย นี่ทุกคน หอมปลาดุก
ลองกินเยอะๆนะลาบ
ข้าวย่างอร่อย
วันนี้นนท์ขอมานะคุณผู้ชม
พี่เกมไม่ต้องบอกผมก็กินอยู่ละ นี่
นนท์ขอลาบมาครับผมเพิ่งกินไปไม่ถึงอาทิตย์ขออีกแล้ว คนอะไรนะไม่ใช่คนแล้ว
ฝันเห็นลาบอ่ะ
น่าจะเป็น ผีโพงอะ
โอ้
นนลาบเองหรือเปล่า
นี่ตัวชูรสชาติ ผมครับ
ยังไม่กินเลย
โอ้โหพี่เกม
เอาไหม
แซ่บไปได้นั่นจริงนะ
ดีนะยังไม่ได้ตัดเล็บมา
เอาอันนู้นเอาอันนี้
อร่อย มันชูรสชาติลาบได้ดีเลยผมชอบมาก นี่
ใครเอาอยู่นี่ตรงนี้นะ อุ้ยมาขนาดบ่
เหมาะแต่
ลาบล้ำครับโอ้ลาบบ่ขมละ
ไปไหน
ใส่ไหล
ไอ้
มา
นั่นแหละ สุดยอดไปเลย ขมดีมันขมหวานนะคุณผู้ชม มันไม่ได้ขมเฟื่อนนะ มันทำให้รสชาติของลาบอร่อย
มันต่างจากไอ้บะระเพ็ด อันนี้ขมอร่อยมาก โอ้ กึบกึบกึบแหละ
ผักมีหลายอย่างไม่รู้กินผักอะไรจริง
ใช่
ผักกระถินก็มีอร่อยนะ ชิมยัง
โอ้โหไอ้ <laughs> พอกินอันนี้เข้าไปเผ็ดขึ้นมาเลยอะ
กิน
เปื่อยเนาะ
มองหัน
เปื่อยไหม
นี่ครับผม
ปลาดุกนิดนึง
มาครับผมทุกคนกินด้วยกันนะครับผม
ลาบดิบ ลาบเหนียวนะพี่เกม
เหนียว
ใช่ลาบเหนียวตัวนี้ โอ้โห
สุดยอดเลยคุณผู้ชม ให้สมกับคำที่ขอมาหน่อยเนาะ
ผมขอข้าวเหนียวหนึ่งปั้นเกม
นะ
ที่ขอก็เพราะอยากกินจริงๆ
เหรอ
ใช่
ครับผม
ขอผักอันนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวให้ที่ไหน โอ้โหนี่ยังไม่กินเลยเนี่ย
ผมหลายอย่าง
ผักหลายก็อย่างนี้คุณผู้ชมไม่ได้กินผักนู่นผักนี่เลย เฮ้ยแมลงวัน
ไอตัวนี้มันมาทุกวันแหละ
มันชวนเพื่อนมาตวงวันนี้
<laughs>
เอ็นเปื่อยไหมวันนี้ ต้มขมกับแซ่บ
อันอย่างกระลำไปทุกอย่างเลยวันนี้
ลาบก็อร่อย
โอ้โห
โอ้โหนั่นแหละ
พอละไอพอไอ
เอาพอ
มันมาเจอขม ยิ่งขมยิ่งหวาน
โอ้ย
มันต้องอย่างนี้คุณผู้ชม มันต้องขมปีเลย ปลาดุก
แม่ อร่อยจริงลาบ
โอ้โหอยู่แต่คนโอ้โห
ไม่ยอม
ขอตรงท้องมันนะปลาดุก ชอบกินตรงท้องมันมาก
เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอมวันนี้เมนูเนี้ย
จริง
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมใช่ไหม
จะเป็นแซลมอนยอมอยู่นะ
ผักขนาด เหงาจัด
โอ้ย ชนไหมชนไหม
ชนอะไรข้าวเหนียวหมดแล้วอะ
แต่ผมก็หมดแล้วเหมือนกันเหลือปั้นเดียว
ซื้อข้าวเหนียวมานิดเดียวเองอะ
ร้อนลงคอเลยกินนั่นนี่ลิ้นฟ้า
ไม่รู้มิกจะมาไง จู่ๆมิกมาปกติ สองคนพอดีเลยอะ
คือจะมาก็มาเลยครับ
นั่นแหละผักอย่างเดียวตอนเนี้ย มา แล้วผักแล้วลุย
พี่เกมข้าวนนยังไม่หมดเลย
นะ
ผักขยง
น้องเขาเรียกผักขยงพี่เกม ผมคิดว่ามันเป็นพวกตะไคร่
มีดอกด้วย
มันขึ้นเต็มข้างรั้วโรงเรียนเลยอันเนี้ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่นั่นนี่แหละ
มันอยู่ในไหน
ฮะ
มันอยู่ในไหน
มันเป็นแบบ มันอยู่ข้างรั้วแล้วก็มีน้ำหน่อยหนึ่งอ่ะ
อ๋อน่าจะใช่
มันขึ้นมา
น่าจะใช่คุณผู้ชมมันอยู่ในน้ำอะเนาะ
ผักบุ้งก็มีนะ <laughs> ลุงเรียนผมอะ
หอมดอกขะแยงแล้วก็อะไรต่อไม่รู้ <laughs> พี่เกมร้องให้ฟังเมื่อกี้ครับผม
คนแบบ <laughs> คนสมัยเก่าเคยฟัง
ต้มก็แซ่บ ขมดี เมื่อกี้น้ำยังไม่ขมนะคุณผู้ชมใส่ดีไปปุ๊บน้ำมันเป็นสีเขียวเลย เมื่อกี้น้ำไม่เขียว
อื้อหือ
เหมาะขนาด โอ้โหเนื้อปลาดุกน่ากินมากพี่เกม
อื้อหือนนท์ไม่รู้จักของดีนะเนี่ย
ไหน
โหหนังอร่อยครับอร่อยมาก
ผมกลัวก้างอ่ะ
นี่ของดี
เคยกินปลาดุกแล้วก้างมันติดคอโอ้โห
ของดีคือนี่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ผมซัดไปเยอะแล้ว
ต้นหมูต้นไม้เนี่ย
อร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยมากปลาดุกย่าง
วันนี้เป็นผักบ้านๆทั้งหมดเลยคุณผู้ชม หากินแบบ ผัก ปลอดสาร
นี่เหรอ
แตง ปลูกไว้กลางทุ่ง
ทุ่งสเวน่า
เอาไว้ให้ นี่กิน
หนอน
สงสารหนอน
ผมระแวงหนอนเลยแหละ
สงสารหนอน ก็เลยปลูกแตงให้หนอนกินคนก็กินด้วย
แบ่งกันครับผม
ขนลุกอะกัดเข้าไปเจอหนอนนะ อ๋อ
ข้าวหมดแล้วอันนี้
คำสุดท้าย ขอแบบแน่นๆเลย ผักอะไรกำ ใส่ทีหลังแล้วกัน
ยังไม่ได้กินเลย กลับลืม
อื้อหือ
อันนี้ซื้อมาคุณผู้ชม เราต้องเผาเองถึงจะอร่อย เนี่ย
ข้างบ้านเราก็มีเนาะ
ยังไม่หอมนะคุณผู้ชมเนี่ยซื้อมา มันไม่หอม เหมือนเราเผาเอง
ข้าวเขาเองไอ้หอม
มันจะหอม
ฝักมันไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหม
มันเขียวผักเล็กเนี่ยอร่อยดี
อ่อนๆไง
นี่เขาต้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้ำเต็มเลย
เปื่อยๆแล้ว
ต้องเผาอ่ะคุณผู้ชมเนาะเผาแล้วก็ขูด มันจะกลิ่นหอมแล้วก็เอามากับลาบนี่โอ้อร่อย
แซ่บขนาดเลยล่ะ
กินสดนี่อร่อยนะแต่มันจะขมปี๊ดเลย เด็ดเบอร์
เหงื่อแตกหน้าแตกตาหมดเลยมันเนี่ยอร่อย
หอนหมกมวก
อบอ้าวมากกว่านี้
เอาอย่าผ่อนดิ คนจะหิวอ่ะ
แป๊บนึงกำลังม้วน
กินให้อิ่มนะ คนขอมาจัด ให้หนักกว่าเขา ลาบมันแหลวบ่
มันเป็นลาบอันนี้ เขาแบบว่าสับละเอียดไง
กุยยากคุณผู้ชม
กุยยาก
จะลำ
หอมดีเลย
เอ้า นนท์ อ้าปาก
ฮะ
ขมเหรอ
อ๋อ ไม่กล้า คนละเปิดเป็นล่ะ
ขมนี่
แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยพี่เกมลาบอ่ะ
มันเป็นลาบเหนียว
อร่อย เอาแซลมอนมาแลก ยกไปเลย
เอ้า อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ยอมนะ ยกไปเลย
ยกไปเลย เพราะแซลมอนหากินยากกว่า
ใช่
เพราะตอนนี้กินอิ่มแล้วด้วย
ยกไปเลย คุณผู้ชม เอาแซลมอนมาแลก แล้วก็ยกไปเลยนะครับ
เอาแซลมอนมาวางให้ผม แล้วก็ยกลาบไปเลยครับผม
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินลาบกันอีกแล้วนะครับ ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ไม่กินดิบนะครับผม แต่คนที่กินดิบนี่น่าจะชอบแล้วก็แซ่บไปด้วยกันนะครับ ก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกับพวกเราเลยนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องนะฮะก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องในวันต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ โอ้ย
เอากินสมองปลาดุกนะ เออ จะได้ฉลาด
สมองเลย